ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข้าวเข้ามานะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาสองคัน อันนี้นะครับ เป็นคันที่หนึ่ง คันที่หนึ่งเข้ามาก็จะไปลงที่โกดังครับ แล้วคันนี้คันที่สองเข้ามา นี่เลยครับ ไอ้นิว เข้าคล่องเลย ครับ
ลงไหน
อ่าอันนี้นะครับ เป็นข้าว
อ่า
โอเค ทางนี้นะครับเหล็กใกล้เลย หักกลาง อันเก่านี่เรียง ขยับเลยแล้วต่ออันนู้นก็ได้นะแต่ มีหักกลางหักเล็ก ทางนี้ได้เลยเหล็กที่ว่างวางได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มาเป็นพันแบบนี้เลย หักสองหักสามนะครับ เดี๋ยวดูกัน ไม่เปียกเนาะโชเฟอร์ ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นยังไงก็อย่างที่บอกนะครับ นี่เลย เอามาเลย ครับ โชเฟอร์ก็จะต้องดูเรื่องความเปียกดูเรื่องการจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ การจัดเรียงข้าวนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ต้องวางกองแบบนี้นะครับ สวัสดีช่าง สวัสดีครับ โอเคนะครับ แล้วก็ นี่ครับต้องจัดการให้ดี เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ การจัดการการขนส่ง การจัดการพาเลทการจัดการข้อมูลจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องเก็บข้าวให้เรียบร้อยนี่ครับกำลังลงกันอยู่เลย นี่ครับ ลงกันอย่างรวดเร็วว่องไว ทีมงานนะครับมืออาชีพเลย
ซื้อไว้ไหนพี่
ไว้ในห้องก่อนก็ได้ครับนี่ทีมงานกำลังลงกันอย่าง ต่อเนื่องเลยนะครับ ลงกันอย่าง มืออาชีพเลยนะครับ แล้วก็ ข้าวที่เข้ารอบนี้ก็จะเป็นพวกข้าว เอ่อ ชั้นสองชั้นสามที่เป็นข้าว หักท่อนนะครับ เข้ามานี่เลยครับ โชเฟอร์กองเก่ามันอยู่ไหนจำได้ไหมอันนี้ใช่ไหมโอเค แยกกอง ครับ เราก็จะแยกกองนะครับ ชนิดข้าวออกมานะครับ แยกให้เห็นเลย นี่ครับ ชนิดนี้ก็เป็นข้าวที่สอง เรียงแบบนี้นะครับ การเรียงก็ได้หลากหลายนะครับสิบสิบห้าก็ได้ให้นับง่ายนะครับผมนี่ครับ ลงมารอบต่อรอบเลย โอเคนะครับจัดวางบนพาเลทนะครับ เพื่อป้องกันความชื้นนะป้องกันการเปียก วางบนพาเลทแบบนี้ ฝนฝนตกไหมโชเฟอร์เมื่อคืน แต่เราคุมดีเนาะ โอเคคุมผ้าใบสองชั้นน่าจะแบบป้องกันการเปียกได้ โอเคครับ โชเฟอร์ก็จะลงข้าวอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมมามาดูตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คห้ากิโลนะสำหรับการเอ่อส่งให้กับลูกค้าที่เป็นร้านอาหารหรือโรงแรมที่ใช้สำหรับแพ็คห้ากิโลนะครับ ที่เขา ใช้งานเลยทันทีแบบไปใช้งานง่ายหุงรอบหนึ่งห้ากิโลเราก็บริการทำแพ็คให้นะครับ โอ อี เอ็ม มีแพ็คให้แล้วก็ สิบห้าโลห้าโลสี่สิบโลสี่สิบแปดโลเรามีครบทุกไซส์เลยนะครับ นี่ ครับ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับ เร็วๆนี้นะครับ เรากำลังจะ set up เปิดสาขาสองนะครับ สาขาคลองหลวงนะครับ เริ่มทยอยมีของแล้ว เราจะเปิดเป็นโกดังค้าส่งนะครับ ค้าส่งสาขาคลองหลวงนะครับ แน่นอนนะครับ ติดตามดูนะครับ นี่ครับ หมดนี้เลยก็จะเป็นการลงข้าวอย่างต่อเนื่องนะครับ